เปิดตัวช่างมือทองที่เนรมิตผมสั้นสุดเปรี้ยวจี๊ดให้นาว ทิสานาฏฝีมือไม่ธรรมดา เป็นอีกหนึ่งคู่รักมาราธอนของวงการบันเทิงที่โดนกระแสกดดันจากคนรอบข้าง รวมถึงแฟนๆ ที่ทั้งลุ้นทั้งเชียร์ให้รีบแต่งงานกันได้แล้ว สำหรับคู่ของพระเอกหนุ่มสุดฮอต นิว วงศกร กับนางเอกสาวหน้าคม นาว ทิสานาฏ ที่คบหาดูใจกันมายาวนานกว่า เก้า ปีแล้วแต่ก็ยังไร้วี่แววประกาศข่าวดี จูงมือสละโสด ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันสักที และได้พูดถึงเรื่องแต่งงานไว้ว่ายอมรับว่าไม่มีความคิดเรื่องแต่งงานในหัวเลย ถ้าถามว่าแต่งก็คงเป็นการแต่งแบบกันเองเงียบๆ ไม่ได้จัดงานใหญ่โตหวือหวา ไม่ได้จัดงานใหญ่โตหวือหวาอะไร ก่อนหน้านี้สาวนาวได้โพสต์ภาพตัวเอง เปลี่ยนลุคใหม่ครั้งใหญ่ ที่มาในลุคสาวผมสั้น เปรี้ยวจี๊ด ผมสีน้ำตาลทอง ขับผิวคล้ายสาวฝรั่งไปอีก สลัดภาพสาวผมยาวสีดำไปเลย พร้อมระบุแคปชั่นว่า ใครจะชอบผมยาวผมสั้นก็ทำไปนะ เพราะส่วนตัวแล้วผมชอบคุณ ล่าสุด นิว วงศกรได้โพสต์ภาพเป็นช่างตัดผมให้แฟนที่ได้ลงมือตัดเองกับมือ ตัดออกมาได้สวยเป๊ะมาก สาวนาวก็ให้ความร่วมมือ ยืนนิ่งให้ช่างเนรมิตทรงผมให้อีกด้วย พร้อมข้อความว่าน้องเขามาตัดทรงอย่างแบด ท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก เช่นผู้อยู่เบื้องหลังผมสั้น เสียดายผมมาก ทางนี้ต้องต่อผม ผมสวยหล่อมาก น่ารัก ผมชอบผมสั้นของเธอ เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนะคะ พี่นิวน่ารักดีค่ะ เป็นต้น